วัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับรับสู่ช่องคอยบอกจะแล้วสิครับนะ อี พี นี้ก็นะครับ <coughs> ก็เป็น อี พี ที่จะพูดถึงประเด็นมันญี่ปุ่นนะครับ ที่ป้าแตนนะครับ ได้ฝากน้าต่ายเอาไปให้ยายสมควรนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เมื่อวานผมก็ได้พูดไปแล้ว อี พี นั้นนะครับนะที่ป้าแตนเอามันญี่ปุ่น เอาไปฝากยายสมควร ซึ่งเป็นมันนะครับนะ ก็ใครจะพูดอะไรนะครับวิญญาณมันจะไปปั่นยังไง ยานจะไปปั่นยังไงจะไปอะไรจะยังไงก็ต้องก็ต้อง จะไปฟังมันครับ อิจฉาที่ไม่ได้กินนะครับ นี่คือคือสิ่งดีๆครับ เราต้องนำเสนอนะครับนะ ลูกกตัญญูนะครับนะนะครับ ลูกกตัญญูนะครับ เราต้องเชิดชูนะครับ อย่างป้าแตนเนี่ยเป็นคนที่ผมเคยพูดไปแล้วเมื่อวานนี้พีเมื่อวานว่าเขาแกเป็นคนที่ไม่เคยลืมบุญคุณคน แล้วก็แกเป็นคนที่เจ็บและจำนะครับ แต่ยังไงก็คือยายสมควรก็เป็นแม่แก ตาชาญก็เป็นพ่อแก ซึ่งซึ่ง ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ ปรับความเข้าใจตรงนี้ ส่วนไอ้แป้งมันเป็นน้องก็ต้องแยกแยะนะครับ ก็ต้องแยกแยะตรงนั้นด้วยนะครับ พี่น้องอาจตัดกันขาดนะครับ แต่พ่อแม่นะครับ ไม่สามารถตัดกันได้ ยังไงก็คือพ่อแม่ผู้ที่ให้กำเนิด คนไหนที่ตัดพ่อแม่ได้นะครับนะ คนนั้นไม่เจริญครับ ทำอะไรก็ไม่เจริญ ให้ทำบุญร้อยวัดก็ไม่เท่ากับทำบุญกับพ่อกับแม่ครับ ทำบุญกับพระในบ้านบิดามารดาของเรานะครับ ลูกที่จะเจริญนะครับ ต้องทำบุญกับคนในบ้าน ทุกอย่างมันจะเจริญขึ้นมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ยายสมควรก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนพระในบ้าน อ่า แล้วก็ยายสมควรก็เป็นเหมือนพระในบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นนะสิครับนะก็ ก็อยากให้ทุกคนนะครับนะ ชื่นชมป้าแตนนะครับนะครับ ส่วนคนที่มันไม่ชอบให้เราทำดียังไงมันก็ไม่ชอบนะครับ อียานมันคงอิจฉามันที่มันไม่ได้กินมันนะครับ ไม่ได้กินมันตอนนั้นก็อิจฉา มันก็เรื่องของมันนะครับนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีเราก็ต้องนำเสนอในสิ่งที่ดีนะครับ ให้กับสังคมได้รับรู้ว่านะครับนะ ผู้หญิงนะครับนะ อย่างป้าแตนเนี่ยนะครับ แข็งแกร่งแค่ไหน แล้วก็แข็งแรงเข้มแข็งแค่ไหนนะครับ อี พี นี้ก็ต้องออกมาชื่นชมป้าเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี เนี่ยดูป้าเป็นตัวอย่าง เป็นคนที่จงรักภักดีต่อสามีนะครับ อะไรที่มีปัญหาก็เก็บไว้ในใจ ปัญหาเรื่องในครอบครัว ปัญหาเรื่องบ้านสามหลัง แกก็เก็บไว้ในใจ แกก็ภาวนาว่าสักวันหนึ่ง เขาคงจะเห็นความดีของเราเอง วันนี้เขาอาจจะไม่เห็น สักวันเขาอาจจะเห็น แล้ววันนี้ป้าแตนก็ได้พิสูจน์ให้คนในครอบครัวเห็นแล้วนะครับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เรื่องราวที่ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา ป้าก็ทำให้เห็นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นนะครับป้าก็พิสูจน์ให้อะไรหลายๆอย่างมันชัดเจนขึ้น นะครับส่วนป้าจะไปมีหลังไมค์กับใครไม่มีครับไม่มีหรอกครับหลังไมค์ ป้าก็อยู่อย่างนั้นดีนะครับ นะ นะครับป้าก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้ว ว่าแกเลือกครอบครัวเลือกลูก ลูกอยู่ที่ไหนแกก็อยู่ที่นั่น ครอบครัวอยู่ที่ไหนแกอยู่ที่นั่นนี่คือสิ่งที่ป้าเลือกแล้ว นะครับ ส่วนที่จะกลับไปคืนดีกันนั้นนะครับพี่ครับนะผมเชื่อว่า มันมันยาก มันยาก เพราะว่าแผลเนี่ยที่มันแก้วที่มันร้าวไปแล้วเนี่ยให้เรามาประกอบเหมือนเดิม มันก็คงยากเหมือนเหมือนเหมือนแป้งกับป้าเนี่ยมันยาก แป้งกับลุงเนี่ยมันยากที่จะกลับไป นั่นกัน นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่า โอกาสให้ได้หลายครั้ง แต่ความไว้เนื้อเชื่อใจมาให้ได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งผมก็เคยพูดเรื่องนี้ไปนะครับ เคยบอกเรื่องนี้ไปนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับส่วนคนที่เขาไม่ชอบคนที่เขาไม่รัก ให้เราพูดดียังไงให้พูดตายยังไงเขาก็ไม่ชอบเรา นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปสนใจ ก็ขอให้ป้าแตนทำหน้าที่ ภรรยา ทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด นะครับแล้วก็สู้ต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้ป้าต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะการที่ป้าเนี่ยเอาเอาเอาสิ่งเนี้ย เอามันเนี่ยไปให้อย่างควรว่าเป็นทางที่ดี ก่อนหน้านี้ก็ให้ไมโล ไมโลโอวัลตินซึ่งผมเป็นคนไปซื้อ นะครับให้ป้าเองป้าเป็นคนโทรมาสั่ง ให้ผมเนี่ยซื้อโอวัลตินนะครับ ฝากแม่บ้านนะครับไปให้ยายสมควร นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับมันป้าไม่ได้เป็นคนที่เนรคุณเหมือนที่อียานพูด นะครับ ยานเป็นคนที่ปลุกปั่น บิดเบือน เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น ตอนนี้นะครับ ก็ทัวร์ลงอย่างหนัก นะครับทัวร์ลงอย่างหนัก ใครจะอะไร มันก็พยายามพูดบิดเบือนให้ใครทำดีแค่ไหน มันก็จะบิดอยู่อย่างนั้น นี่คือนิสัยของมันเพราะฉะนั้น ไม่ต้องแปลกใจครับ นะ สังคมของมันเป็นแบบนั้น อุปนิสัยมันเป็นอย่างนั้น ก็เลยทำให้ มันเป็นคนจิตใจแบบนั้น คนจิตใจแบบนั้นไม่มีทางที่มันจะพูดความดีได้หรอกครับ นะครับไม่มีทางทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเอามัน แค่มันเผือกญี่ปุ่น ที่ป้าเอามาให้ยามควรมันก็ยังเอามาบิด ว่าบ้านปู่ ได้เงินหมื่นนึงบ้านนี้ได้อะไรบ้าง มึงก็ต้องดูสถานการณ์ดิ เข้าใจปะเออดูสถานการณ์ด้วย นะครับ มันก็พยายามยกตัวอย่าง ให้สังคมเข้าใจแบบผิดๆนี่คือนิสัยของมัน และคือตัวของมัน นะครับ เพราะฉะนั้นนี่สิครับนะไม่แปลกใจหรอกครับ ผมไม่แปลกใจหรอกครับที่ที่ ที่คนจะเกลียดมันเยอะที่คนจะไม่ชอบมันเยอะผมไม่แปลกใจ นะครับ ผมเข้าใจ นะ มันทำให้ใครหลายคนเนี่ยนะครับไม่ชอบมันเยอะ นะครับ อี พี นี้ผมก็เลยออกมาทำคลิปชื่นชมเหมือนเดิม นะครับชื่นชมเหมือนเดิม นะครับว่าว่า ว่าป้าเป็นผู้หญิงที่ นะครับป้าเป็นคนที่ กตัญญูกตเวทีกับครอบครัวต้องออกมาทำคลิปชื่นชม นะครับคนดีต้องเชิดชูครับ นะครับ ไม่ใช่ว่า เขาทำดีแล้วเราจะไปซ้ำเติมเขาไม่ได้นะครับคนดีต้องชื่นชมและเชิดชู นะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับ ก็ผมนะครับก็ฝากด้วยครับสินค้าของบริษัทบนโอมครีมเซรั่มเจลหน้าเจลน้ำอาหารเสริมกาแฟโกโก้กันแดด สบู่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าต่อไป นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับนะซื้อในคอมมิชชั่นให้กับค่อยบอกเจ้าแล้ว นะครับสบู่นะครับครีมทุกอย่างสินค้าทุกตัว นะครับเป็นกำลังใจให้กัน จับมือไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมมาก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว ให้ครบ สามหมื่น ซับ ภายในเดือนนี้ แล้วก็จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มีให้กันมาตลอดในระยะเวลาที่อยู่กับลุงกับป้ามานะครับก็อย่าลืมสินค้านะครับฝากด้วยนะครับนะคลิปนี้ครับก็ขออนุญาตลงคลิป ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ